ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Tenorshare ครับทุกคน ฉันมักจะพูดกับเพื่อนๆบน Instagram ซึ่งเป็นวิธีการสื่อสารของเรามากที่สุด ดังนั้นเราจึงมีข้อมูลสนทนาที่สำคัญมากมายใน Instagram เช่น ข้อความ ข้อความเสียง ของขวัญ รูปภาพ และวิดีโอ นี่คือความทรงจำที่เราไม่ต้องการสูญเสียมันไป ยังมีโอกาสที่คุณจะต้องสูญเสียข้อมูลใน Instagram ของคุณ ในสถานการณ์เช่น การอัปเดต หรือการกู้ข้อมูลของ iPhone หรือการลบข้อความของคุณโดยไม่ตั้งใจ และลืมเอากลับมา ฉันเคยทำอย่างนั้นครั้งหนึ่ง ลบแชทและข้อความใน Instagram บางส่วนของฉันโดยไม่รู้ตัว พอรู้ตัวอีกทีข้อมูลก็หายไปหมดแล้ว มันน่าหงุดหงิดมากๆ แต่ไม่ต้องกังวลหากคุณมีปัญหาเดียวกัน ในวันนี้ฉันจะแสดงวิธีนำมันกลับคืนมา เรามาเริ่มกัน วิธีที่ 1 กู้แชทและข้อความใน Instagram ที่ถูกลบผ่านกิจกรรม ไปที่โปรไฟล์ของคุณ แตะบนไอคอนการตั้งค่า ที่ด้านบนของกิจกรรมของคุณ เลื่อนลง คุณจะพบตัวเลือกที่เรียกว่าดาวน์โหลดข้อมูลของคุณ แตะตัวเลือกการดาวน์โหลด เลือกบัญชีของคุณ และถัดไป ตอนนี้คุณสามารถเลือกดาวน์โหลดข้อมูลทั้งหมดของคุณ หรือเพียงบางส่วนก็ได้ ฉันจะเลือกตัวเลือกที่ 2 ที่นี่ ทีนี้เลือกตัวเลือกข้อความและถัดไป ในหน้านี้คุณสามารถเปลี่ยนรูปแบบไฟล์ คุณภาพสื่อ และช่วงวันที่ได้ ฉันจะปล่อยรูปแบบไฟล์เป็นค่าเริ่มต้น และเปลี่ยนเป็นคุณภาพสูง และในช่วงวันที่เป็นตลอดเวลา เลือกตัวเลือกของคุณเสร็จแล้ว ส่งคำขอ Instagram มันจะเริ่มดาวน์โหลดข้อมูลของคุณ หากคุณมีข้อมูลจำนวนมาก ซึ่งจะใช้เวลาสักครู่ เมื่อเตรียมการเรียบร้อย แตะตัวเลือกการดาวน์โหลด และป้อนรหัสผ่านของคุณ เว็บไซต์การดาวน์โหลดจะปรากฏขึ้น แตะดาวน์โหลด มันจะดาวน์โหลดลงในแอปไฟล์ของคุณ ไปที่แอปไฟล์ คุณจะเห็นไฟล์ zip ชื่อ Instagram แตะไฟล์ จากนั้นเข้าไปที่โฟลเดอร์นี้ โฟลเดอร์ข้อความ โฟลเดอร์กล่องจดหมาย นี่คือแชทและข้อความทั้งหมดที่คุณเปิดไว้ และคุณสามารถดูได้แชทที่ถูกลบของคุณ นี่เป็นวิธีอย่างเป็นทางการของ Instagram ในการกู้คืนแชทและข้อความที่ถูกลบ หากคุณได้สำรองข้อมูลโทรศัพท์ของคุณก่อนหน้านี้ ต่อไปนี้เป็นวิธีการกู้คืนวิธีที่ 2 กู้คืนแชทและข้อความ Instagram ที่ถูกลบผ่านข้อมูลสำรองของ iTunes หากคุณสำรองข้อมูล iPhone ของคุณก่อนที่คุณจะสูญเสียข้อมูลของ Instagram จากนั้นคุณสามารถเรียกคืนได้โดยกู้คืนข้อมูลสำรอง นี่คือวิธี เชื่อมต่อโทรศัพท์ของคุณกับ PC หรือ Mac และเปิด iTunes คลิกตัวเลือกการคืนค่า เลือกอันที่มีข้อมูล Instagram ของคุณ และดำเนินการกู้คืน จากนั้นข้อมูลของคุณจะกลับมา แต่ก่อนที่คุณจะดำเนินการคุณจำเป็นต้องรู้ก่อน การกู้คืนข้อมูลสำรองจะเขียนทับข้อมูลปัจจุบันของคุณ ข้อมูลใหม่ทุกข้อมูลจะถูกสร้างขึ้น หลังจากนั้นข้อมูลสำรองนั้นจะหายไป ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณที่ต้องพิจารณาว่าจะกู้คืนข้อมูลหรือไม่ หากคุณมีข้อมูลจำนวนมาก และไม่ต้องการเขียนทับ ฉันขอแนะนำให้คุณลองใช้วิธีถัดไป วิธีที่ 3 กู้คืนแชทและข้อความ Instagram ที่ถูกลบผ่านการสำรองข้อมูล iTunes ไปยัง PC หรือ Mac ในการดำเนินการนี้เราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า ultdata สำหรับ iOS นี่คือเครื่องมือการกู้คืนข้อมูลที่สามารถช่วยคุณกู้คืนข้อมูลจากอุปกรณ์ iTunes หรือ iCloud ตรวจสอบลิงก์ดาวน์โหลดในคำอธิบาย เมื่อติดตั้ง ultdata แล้วเชื่อมต่อโทรศัพท์ของคุณกับ PC หรือ Mac และเปิด ultdata คลิกตัวเลือกการกู้คืนข้อมูลจากการสำรองข้อมูล เลือกการสำรองข้อมูลที่ถูกต้องและคลิกถัดไป นี่คือประเภทข้อมูลทั้งหมดของการสำรองข้อมูลของคุณ ยกเลิกการเลือกทั้งหมด เลือก Instagram เท่านั้น และคลิกถัดไป มันจะเริ่มดึงข้อมูล Instagram จากข้อมูลสำรองของ iTunes ซึ่งจะใช้เวลาสักครู่หากคุณมีแชทและข้อมูลจำนวนมาก เมื่อกระบวนการดำเนินไป คุณจะเห็นการแชทและข้อความของคุณอยู่ที่นี่ ตอนนี้คุณสามารถเลือกแชทที่คุณต้องการและส่งออกไปยัง PC ของคุณ หากคุณไม่มีข้อมูลสำรองใด ๆ และคุณไม่สามารถรับข้อความที่ถูกต้องจากวิธีใดวิธีหนึ่ง มีวิธีสุดท้ายให้คุณลอง มีโอกาสสูงมากที่จะตรวจจับแชทและข้อความจากอุปกรณ์ของคุณ วิธีที่ 4 กู้คืนแชทและข้อความ Instagram ที่ถูกลบผ่านอุปกรณ์ เรายังคงใช้ ultdata หากคุณไม่ได้ติดตั้งตรวจสอบลิงก์ดาวน์โหลดในคำอธิบาย ในครั้งนี้เราจะใช้การกู้คืนข้อความจากคุณสมบัติอุปกรณ์ iOS เลือกเฉพาะ Instagram และคลิกถัดไป ultdata จะเริ่มค้นหาไฟล์ที่ถูกลบ ซึ่งยังไม่ได้ล้างออกจากอุปกรณ์ของคุณ ซึ่งอาจใช้เวลาสักครู่ เมื่อการสแกนเสร็จสิ้น คุณจะเห็นแชทและข้อความที่ถูกลบจะแสดงอยู่ที่นี่ คุณมีโอกาสกู้คืนข้อมูลที่สูญหายได้ แม้ว่าคุณจะไม่มีข้อมูลสำรองก็ตาม ลองเลย โอเค ข้อมูลโทรศัพท์มีความสำคัญสำหรับคุณ ดังนั้นจึงขอแนะนำอย่างยิ่งให้บันทึกข้อมูลของคุณไปยังเซิร์ฟเวอร์คลาวด์หรือฮาร์ดไดรฟ์ภายนอกเป็นครั้งคราว หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ ฉันจะขอบคุณมากหากคุณสมัครรับข้อมูล เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ